ทำไมดีใจร้องไห้เลยเนี่ย อืม
งานนี้บอกได้คำเดียวค่ะว่าทำเอาสาวแพรวพราวแสงทองถึงกับปล่อยโฮออกมาเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวนะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะ ถึงทางด้านน้องนาริตะนั่นเองค่ะ บอกว่าน้ำตาไหลเลยลูกแม่นะคะ โดยทางด้านของแพรวพราวแสงทองเองค่ะ คุณผู้ชมก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเอาไว้อีกด้วยค่ะ เป็นคลิปวิดีโอที่น้องนาริตะนะคะกำลังแกะซองจดหมายค่ะ ที่จะให้ทางด้านของแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะ โดยน้องนาริตะนะคะก็ให้แม่แพรวเนี่ยหลับตาไว้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะแกะซองจดหมายนะคะ พร้อมกับนำกระดาษค่ะ ที่เขียนข้อความเอาไว้นะคะ บอกว่า I love you mom ค่ะ คุณผู้ชมโอ้โห น้องนาริตะบอกรักคุณแม่ขนาดนี้นะคะ ก็ทำเอาสาวแพรวพราวแสงทองก็ถึงกับซึ้งจนต้องหลั่งน้ำตาออกมาเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชม โดยทางด้านของ FC แฟนคลับสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ บางก็บอกว่าอะไรก็ตามที่มาจากสองมือน้อยๆของลูกเนี่ยแม่แพรวพราวเขาจะดีใจปลื้มใจมาก หัวใจที่อ่อนล้าจะฟูขึ้นมาทันที เห็นนาริตะมาตั้งแต่เด็กๆ ทุกการเจริญเติบโตของน้องๆ ชอบทำอะไรให้แม่เสมอลูกเอ้ย แค่ทำอะไรให้แม่ดีใจน้ำตาไหลหนูก็ได้บุญแล้วลูกรักแม่แพรวปกป้องแม่แพรวนะลูก หนูคือดวงใจของแม่แพรวนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมงานนี้เนี่ยจะซึ้งขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ไหนมีอะไรหรอ
อันนั้นแต่นี้อันนี้คือสติกเกอร์ของหนูใช่ไหม
มีอะไรให้อะ
ไม่ไม่มีไม่ใช่อันนี้ยังไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ไหน
เอาให้แม่เหรอ
ยังยังยังอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คืออันนี้
ไหนอันไหนให้แม่ เขาบอกมีอะไรให้แม่อีกแล้ว
มัน
มีอะไรอะ ไหนตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เอาใจเย็นๆค่อยๆหาค่ะลูก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนคะ
จดหมายนี่
จดหมายเหรอ อุ้ยตื่นเต้นจัง เปิดไฟได้ไหมเนี่ย ขอดูก่อนเดี๋ยวแม่แกะเองได้ไหม แต่มันขาดนะมาแกะ
ไม่เป็นไร ค่ะไม่เป็นไร
เป็นไรค่ะ ไม่ช่วย
หลับตา
หลับตา
อ๋อมีจดหมายให้แม่ด้วย
แม่
ลืมตาได้ยังคะ
ตาได้อะ
อืม I love you mom
อืม
อืมก่อนเลยลูก แม่รักหนูนะคะ ดีใจร้องไห้เลยเนี่ย
แม่อันนี้
อืมบอกแล้วแม่
ดูดิ I love you mom เขียนเองเหรอลูก เก่งจังเลย แหม แม่น้ำตาไหลเลยดีใจนี่เนี่ย ดีใจเนี่ยไหนติดอะไรอีกแล้ว ไหนจะอีกทีหนึ่ง
เล่นไปให้ไหลเลย
เป็นเด็กดีนะลูกนะ
ไม่ติดหรอก
ทุกคนน่ารักมาก อืม love mom